สติmsrว่าง ข้าพเจ้านอบน้อมองค์พระพุทธเจ้า องค์พระธรรม องค์พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลบารมีท่านมาสเตอร์ ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ สติmsrว่างเจ้าค่ะ นอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดี ทุกคน ก็ สิ่งหนึ่งที่ เรา รัก ก็คือความสุข หลายๆคนนี่ก็ อยากได้ความสุขนะ และสิ่งที่เราไม่ชอบความเกลียดก็คือความทุกข์ เราทุกคนส่วนใหญ่ก็ รักสุขเกลียดทุกข์แต่ทั้งนั้นนะ แต่หลายๆคนก็ ไม่วายนะที่ เกลียดทุกข์นั่นแหละ แต่ก็ชอบเอาทุกข์มาทับถมตนเองอยู่ตลอดเวลา นะชอบหาความทุกข์มาซ้ำเติมตัวเอง หรือว่าหาความทุกข์มาใส่ตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยนะ ยัง ชอบ สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า บางคนก็ เสพยา บางคนก็เบียดเบียนคนอื่น แย่งคู่ครองคนอื่นอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ นะแต่ว่าการ ทำแบบนี้มันเหมือนกับเราเอาทุกข์มาทับถมตนตัวเองนะ อย่างเช่นว่า ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยเนี่ย มัน เสียสุขภาพด้วย ก็เสียเงินด้วยเนี่ย ท้ายหมดเงินเสียสุขภาพเสียเครดิต สุดท้ายแล้วก็มาทุกข์ เนี่ยเป็นการเอาทุกข์มาทับตนเอง ไป มี กิ๊กมี ต่างๆนะ สุดท้าย ก็ต้อง แอบซ่อนเร้น ทำให้ทุกข์ ทำให้เกิดทุกข์ในตัวของเราเอง ทั้งที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ ไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรมันก็มีความสุขของมันนะ ไปลักขโมยเขาอย่างนี้ พอกลัวเขาจับได้ มันก็ทุกข์ มันมีหลายเรื่องราวนะ ที่การที่เราเอาทุกข์มาทับถมตน การที่เรามีศีลนี่ก็เป็นการลดการเอาทุกข์มาทับถมตนอย่างหนึ่ง การรักษาศีล อย่างเดียวก็ไม่พอเราก็ต้องรักษาใจด้วย รักษาศีลรักษาใจ รักษาใจอย่างเช่นว่า สมมติว่า เงินหาย ถูกโกงเงินเนี่ย ถูกโกงเงินนี่ ทุกคนก็จะทุกข์ใช่ไหม ถูกโกงเงินแทนที่จะเสียเงินอย่างเดียวเสียทรัพย์อย่างเดียว ไม่ได้มันต้อง เสียใจด้วยกลุ้มด้วยนอนไม่หลับด้วยสุขภาพเสียด้วย เสียเงินอย่างเดียวไม่พอนะต้องเสียสุขภาพเสียงานเสียเงิน เสียเพื่อน เสีย คนรอบข้างก็พลอยทุกข์ไปด้วย ทำให้เราเสียคนรอบข้าง แทนที่จะเสียหนึ่งก็เสียห้าเสียหกเนาะ รถติดอย่างเงี้ย แทนที่เราจะเสียแค่เวลาเนาะ ก็ไปเสียอารมณ์อีก อันนี้ก็ถือว่าเรารักษาใจไม่เป็น เรา เวลาที่ อย่างรถติดอย่างเงี้ย แล้วก็มโนไปนั่งในรถนี่ก็คิดเครียด เราจะไปทำงานทันไหมถ้าเกิดทำงานไม่ทัน มันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปต่อไปมโนไปคิดไป มันจะโดนปรับเงินไหมจะเสียเงินไหม แล้วงานที่เราทำจะสำเร็จไหมอะไรเนี่ยเราคิดเยอะแยะมากมาย แทนที่จะปวดกายอย่างเดียวก็ปวดใจไปด้วย เป็นการซ้ำเติมตัวเองด้วยความทุกข์ แดดร้อนเนี่ยใช่ไหม มันก็ร้อนกายอยู่แล้ว แล้วเราก็ร้อนใจเข้าไปอีก ปวดเมื่อยสุขภาพทรุดโทรมอย่างนี้ใช่ไหม เมื่อยตัว ก็เมื่อยใจไปด้วยทุกข์ใจไปด้วย ตรงนี้แหละคือการที่เราไม่รู้จักรักษาใจนะ เนี่ย ทีนี้การที่เรา ไม่เอาทุกข์มาทับถมตนแล้วนี่นะ เราก็ต้อง เห็นความสุข ที่มันอยู่ในตัวเราด้วย เพราะคนส่วนใหญ่เราไม่เห็นความสุขที่อยู่ในตัวเรา เรามักจะเห็นความสุขที่อยู่ที่คนอื่น เห็นคนอื่น เราขับรถยี่ห้อนี้เขาขับรถยี่ห้อนั้น แล้วก็คิดว่าถ้าเราขับรถยี่ห้อนั้น มันก็จะมีความสุข แต่ตอนที่เราไม่พอใจไม่พอใจในรถเราละอยากจะเปลี่ยนรถอยากเปลี่ยนยี่ห้อไปเป็นยี่ห้อนั้น ทั้งที่เราขับรถเนี่ยเรามีความสุขแล้ว คนที่เขา ขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ขับรถเหมือนเราขับรถยนต์นะ อันนี้ขับรถเก๋งเหมือนเราอย่างนี้ เขาก็มีความทุกข์อยากจะขับรถเก๋งเหมือนเรา แต่เรา มีรถขับ มีความสุข แต่เราไม่พอใจในสุขของตน สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยเราไม่เห็น สิ่งดีๆที่ตัวเองเรามีเนี่ยเรามองข้ามไปละเลยความสุขในตัวของเราไป ตรงนี้ก็สำคัญ อันนี้ขอให้เรา เห็นความสุข อย่าง มี อย่างสคสเนี่ย ส่งของสคสเขียนสคสวันปีใหม่ใช่ไหมเขาเขียนกัน ขอให้มีความสุขขอให้ อายุวรรณสุขภละ แต่มีอยู่คนหนึ่งเขาเขียนว่า ขอให้เธอเห็นความสุข เนี่ยอันนี้เขาเขียนดีแบบ ขอให้เธอเห็นความสุข อันนี้หมายถึงว่า ขอให้ได้เห็นความสุขของตัวเองไง เนี่ย เห็นตัวเองว่าตัวเองยังมีสุขภาพดีนะ ตัวเองยังหายใจได้อยู่นะตัวเอง ไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อนะ ตัวเองมีหูตาจมูก มีนั่นแหละ ทุกอย่างมีอวัยวะครบ ยังมีลมหายใจอยู่เห็นไหม นี่ก็เป็นความสุขนะ แล้วอีกเยอะแยะมากมาย ที่เรามี แล้วมันทำให้เรามีความสุขนะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรามีมันทำให้เรามีความสุขไม่ได้นะ เราก็ไม่สามารถที่จะหาความสุขได้เลย เพราะว่า ถ้าเราจะไปหาความสุขจาก ที่อื่นๆ หมายความว่า จะต้องมีแบบนั้นจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น มันจะไม่สามารถที่จะ หาความสุขที่แท้จริงได้ ซึ่งในตัวเราเนี่ยมันมีแต่ความสุขทั้งนั้น เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ความสุข มันอยู่ทุกที่อยู่แล้ว มันอยู่ภายในมันอยู่ภายในฉะนั้น เราจงพยายามหาความสุขจากภายในของเราจากตัวตนของเรานี่แหละ อย่าไปคิดหาความสุขภายนอก ถ้าเราคิดหาความสุขนอกกายนอกใจเรานะ นอกตัวเราไป เรา คิดผิดทันทีเลย เพราะว่า สิ่งที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เราควบคุมไม่ได้แน่นอนยิ่งควบคุมไม่ได้ขนาดภายในเราหาความสุขจากภายในกายภายในใจของเราเนี่ยตัวเราเนี่ยรูปนามเราเนี่ยเรายังควบคุมไม่ได้เลย ฉะนั้น การที่เราจะปฏิบัติ ในเชิงที่ ไม่เอาทุกข์มาทับถมตนนะแล้วก็หาสุขในตนตรงนี้ให้ได้ตรงนี้ เราใช้สติmsr ว่า บ่อยๆเราจะเห็นว่า พอเรามีความสุขในตัวเราเกิดจากภายในเราเรารู้ทันทีเลย เรามีสติปั๊บเรารู้เลยอ๋อ เราก็สุขได้นี่นะ อยู่ดีๆเนี่ยเรา เคยซื้อนั่นไว้บางคนนะซื้อของไว้แล้วก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็ไปยังไม่ได้เคยได้เชยชมเลยนะ ลืมมันไปเก็บมันไว้ บางทีก็ไปค้นหาไปเจอ พระองค์หนึ่งไปเจอสร้อยเส้นหนึ่งไปเจอปากกาอันหนึ่งสวยงามมากเลยอ๋อนี่เก็บไว้ตั้งนานแล้ว เอามาเชยชมแล้วจะมีความสุข สุขที่เป็นของเราภายในเรา อันนี้ก็ เรามีสติ พอเห็นอ๋อเนี่ยตอนนี้เรามีสติแล้วก็สติ msr ว่าง ว่างที่จริงความว่าง นี่ก็เป็นความสุขนะ ความว่างเป็นความสุขที่สุดแล้ว เพราะ ถ้าไม่สุขที่สุดแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ พูดถึงว่าสุญญตา เป็นความสุขสุญญตาวิหารเนี่ยมีสุญญตาเป็นวิหารธรรมตรงนี้เป็นสุขที่สุดแล้ว นิพพานเป็นสุขที่สุดนิพพานคือความว่างกับสงบเย็น นี่นิพพานก็คือสุข สุขเหมือนกันเป็นสุขที่สุดแล้วนะ ฉะนั้น ขอให้เราลองฝึก ดูปฏิบัติดูเนี่ยเอาจริงๆกับมันสักทีนะ คนที่อยู่ในระบบ MR ตอนนี้บางคนที่แผ่วไป ลองกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งนะ กลับมาใหม่ครั้งหนึ่ง อย่า เอาความทุกข์มาทับถมตนแล้วก็ ลองหาความสุขที่อยู่ในตัวเรานี่แหละเยอะแยะมากมายเรามีใบหูที่สวยนะเรามีปากที่สวยนะ นี่เรามีนิ้วเรามีมือเรามีเท้าอยู่เนี่ย มันมีความสุขใช่ไหมถ้าบางคนแขนขาดขาขาดใช่ไหม นั่น เขายังไม่ทุกข์เลยนะ เขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขามีอ่ะแค่ไหนก็แค่นั้นอ่ะ มาสเตอร์ก็เคยเห็นนะ คนที่เขา พิการ ตาบอด เห็นอะไรคนตาบอดไหม ไปออกรายการเขาไปร้องเพลง เพราะด้วย เพราะว่าเขารู้จักที่ว่า หาความสุขในตัวเขานั่นแหละ เห็นคนตาบอดนะเขาร้องเพลงเยอะแยะมากมาย ร้องเพลงเพราะแล้วเขามีความสุขในการที่เขาได้ร้องเพลง แล้วร้องเพลงให้คนอื่นมีความสุขด้วยนะร้องเพลงให้คนอื่นได้ฟังด้วยแล้วเขาก็มีความสุขคนอื่นก็มีความสุขด้วย นี่ก็ เป็นการหาความสุขในตัวของเราเอง เรามีอะไรเยอะแยะที่ทำให้เรามีความสุขนะ คือรูปนามเรานี่แหละ จริงๆแล้วเราหา รูปนามเนี่ยเป็นตัวที่ สุขก็ได้ทุกข์ก็ได้เราลองพิจารณาดูเถอะ ถ้าเราแบมือมาปุ๊บแล้วดูลายมือ ทำไมลายมือฉันถึงไม่มีเส้นวาสนาที่ยาวทำไมไม่มีเส้นสมองที่สวยงามลงมาอย่างนี้นะ ทำไมไม่มี เส้นชีวิตที่ยืดยาวสวยงามเหมือนคนนั้นนะ ทั้งที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ นะนี่ก็เอาทุกข์มาทับถมตนแล้วแป๊บเดียวเนี่ยแค่แบมือลงไปเนี่ยเอาทุกข์แต่ถ้าคนที่เขามี ความสุขในตัวเนี่ยเขา โหเรานี่มีเส้น วาสนานะ ขึ้นมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เรามีเส้นสมองเส้นใจเส้นจิตเส้นชีวิต โอ้ยเราก็มีเหมือนคนอื่นเขา บางอย่างเรามีดีกว่าด้วยเรามีดีแบบนี้ เอาสิ่งที่เราดีๆมีเนี่ยเอามาพิจารณาให้เกิดความสุข ไอ้สิ่งที่เรา ไม่มีมันก็ไม่ใช่ว่า มันทำให้เราทุกข์ใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกัน อันนี้ให้เรามีสติ MSR ว่าง นะ รถติดก็มีสติ MSR ว่าง นะก็เสียเวลา แต่ก็ไม่เสียอารมณ์และจริงๆเวลาก็ไม่เสีย ถ้าเราคิดให้ดีๆเถอะ เวลามันก็ไม่ได้เสียหรอก พอรถมันติดมันก็คือติดของมันนะถ้าเรามีสติ MSR ว่างอ๋อ ได้พิจารณาใช่ไหมได้พิจารณาเห็น กายเห็นใจ นะเห็นรูปนามกายใจนี้ นั่งอยู่ในรถ พิจารณาธรรมไปในตัว ได้พิจารณาธรรมด้วย ก็ได้ความสุข แทนที่รถติดเราจะทุกข์เสียอารมณ์ กลับกลายเราได้ความสุข สติMSR ว่าง แล้วก็ ทีนี้การที่เราจะเข้าใจว่า สุขทุกข์ ตรงนี้เนี่ย เราจำเป็นที่ต้อง เข้าใจที่เมื่อคืนมาสเตอร์ ได้พูดไปเนาะเรื่องของการที่ เราเข้าใจรูปนามของเราแค่ไหนเราเข้าใจกายใจของเราแค่ไหน นะเรามีเครื่องมือที่ดี แล้วเราเข้าใจมันแค่ไหน เราเข้าใจเครื่องมือมันเอาเครื่องมือนี้ไปหาความสุขได้ไหมเอาเครื่องมือนี้ ทุกวันเนี้ยเราเอาเครื่องมือตรงเนี้ยไปหาความสุขไปหาเงินไปหาความสำเร็จหรือไปหาความทุกข์หรือไปหาความเสื่อมหรือไปหาความที่มัน ผิดศีลธรรมหรือเปล่า เนี่ย ก็พิจารณากันดูนะ อย่างน้อยๆ มีศีลเป็นตั้งต้นไว้ก็ ดีเหมือนกันแล้วก็ มีศรัทธา ใน ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาใน กฎธรรมชาติ ศรัทธาใน รูป นาม ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นรูปมีความรู้สึกมีความจำมีความคิด และก็มีธรรมชาติที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย เอามาพิจารณาดู นะว่า ไอ้เครื่องมือตรงเนี้ยมันเป็นยังไงเราไปทำอะไรได้ แล้วมันเครื่องมือตรงเนี้ย มันอยู่ภายใต้กฎยังไงแล้วเราสามารถที่จะ ฝืนกฎธรรมชาติได้ไหม ทุกคนเนี่ย มันก็มาสเตอร์เคยได้ฟัง คนหนึ่งนะเขาก็พูดว่า ยังไงคนกระโดดตึกอะยังไง ก็ต้องตกตึกตายกระโดดตึกยังไงก็ต้องกระโดดตึกตกตึกตาย ยังไงกัน แต่ทำไมล่ะไอ้คนที่เห็นไหมในวิดีโอบางวิดีโอ พอกระโดดจากตึกปุ๊บเรานึกว่าเฮ้ย มันจะเป็นอะไรสักอย่างปรากฏมันกางปีกออกมาเขามีปีกแบบร่อนเป็นเครื่องร่อนนะ แล้วเขาร่อน กลายเป็นว่าเป็นความสุขที่ได้เหินฟ้าใช่ไหม มันลมมันต้านพอดีพอดีเขามีความสุขได้ อันนั้นก็ฝืนกฎธรรมชาติได้ อย่าคิดว่าคนที่กระโดดตึกมันจะตกตึกตายทุกคนที่ไหน ถ้าคนมันรู้จักฝืนกฎธรรมชาติมันรู้จักกฎมันรู้จักตัวเองมันรู้จัก เครื่องมือที่ตัวเองมีรู้จักว่าตัวเรามีอะไรตัวเรามีน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าเราใส่ตรงนี้เข้าไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะฝืนกฎตรงนี้ได้ฝืนกฎแรงดึงดูดของโลกได้แค่ไหน แล้วแรงดันของลมที่มาต้านกับ ปีกตรงนี้มันเพียงพอไหมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ โผผิน บินไปเหมือนนกได้ แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดบินเพียงแต่ว่าล่อน เหินไปหา แล้วก็ไปลงในพื้นที่ที่มัน ในน้ำหรือลงในพื้นที่ที่มันนุ่มนิ่ม ก็ทำได้ใช่ไหม ถ้าเราเข้าใจกฎจริงๆเนี่ยนะ หลายคนจะรู้ว่าเราเนี่ยสามารถฝืนกฎธรรมชาติได้ และเราทุกคนเนี่ยก็ฝืนกฎธรรมชาติอยู่ เราทุกคนเนี่ยฝืนอนิจจังกันอยู่ ขณะที่เราฝืนเนี่ยแหละเราก็ตกอยู่ในสภาพของความที่มันไม่เที่ยงใช่ไหมเราก็ตกอยู่ในขณะที่เราเปลี่ยนแปลง สภาพของทุกข์มันก็เกิดขึ้นกับเรา อันนี้ก็ ฝากไปศึกษาดูนะ วันที่ได้เจอกันครั้งหน้าคราวหน้าเนี่ย ทุกคนจะได้ ฝืนกฎในทุกเรื่องราวหลายเรื่องราว นะ ไม่ว่าจะเป็นกฎของความ เรา สำเร็จไม่สำเร็จนะ ความฝืนกฎธรรมชาตินะ เราบินไม่ได้เราก็บินได้นะ เราอยู่ในน้ำไม่ได้เราก็สามารถดำน้ำได้มีเรือดำน้ำมี พายเราเล่นเรือได้นะมีเรือใช่ไหม เรา มนุษย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เดินทางเร็วๆนะ สมัยก่อนเนี่ย คนป่าที่เขามีอายุยืนยาวๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีรถลาเร็วๆเหมือนพวกเราเนี่ย ขับรถเดี๋ยวนี้ก็ขับรถกัน140 160 180นี่ เร็วไหม วิ่งทันไหมวิ่งไม่ได้ใช่ไหมแต่ฝืนกฎ สามารถที่จะสร้างรถขับขี่ได้ แต่อันนี้ก็เรื่องของการเรื่องของกฎธรรมชาตินะอันนี้เป็นเรื่องของ สังคตะก็คือเรื่องของ ธรรมชาติที่มันปรุงแต่งเกิดจากเหตุปัจจัย แล้วเราก็สามารถที่จะ สร้างเหตุปัจจัยอีกเหตุปัจจัยหนึ่ง ซึ่งไปทำลายล้างเหตุปัจจัย ได้ในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้หมดเลยนะมันได้ในระดับหนึ่งเราสามารถสร้างเหตุปัจจัยให้ไป บำบัดเหตุปัจจัยที่มันเกิดตามธรรมชาติได้อย่างเงี้ย อันนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดร.เคยได้ พูดคุยมาหลายครั้งเหมือนกันนะก็ฝากไว้นะอย่าเอาทุกข์มาทับถมใส่ตนแล้วก็ หาความสุขในตนให้เจอแล้วก็ถ้ามันไม่เจอ ก็ตั้งสติ แล้วก็ว่างๆแล้วเราจะเห็น ถ้า ยังไม่เห็นลองทำดูสักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เนี่ยทุกวันเนี่ยฉันจะลองสติmsrว่างสติmsrว่าง ทั้งวันเนี่ยทำงานเนี่ย หนึ่งอาทิตย์ดูซิ ว่า กายใจรูปนามนี่เปลี่ยนไปยังไงอัตราตัวตนเราลดลงไหมให้เราฝืนกฎธรรมชาติจากการที่เราต้องทุกข์เนี่ยเรามามีความสุขได้ไหม พลิกจากฝ่ามือเป็นไอ้หงายคว่ำฝ่ามือเนี่ยนะจากฝ่ามือเป็นหลังมือใช่ไหม ก็ลองดู นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมกันทุกคนนะ
เจ้าค่ะ สติ MSR ว่าง นอบน้อมมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน โน้มกราบมุทิตาจิตโน้มกราบเก็บกุศลพร้อมๆกันค่ะแล้วก็มุทิตาจิตกับตนเอง มุทิตาจิตกับเพื่อนๆ69บ้าน4บ้านนะคะโน้มกุศลกับตนเองโน้มกุศลกับเพื่อนๆนะตอนนี้เพื่อนๆสติ MSR ว่างรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอสมาธิพลังบำบัดนะสร้างกุศลใหญ่อีกหนึ่งรอบนะคะ